ฮะฮะ เฮ้ย หนุกดีหนุกดี
ปุ๊กปิ๊กทำอะไรอะ
ดูทีวีไงนุช
ดูทีวีเหรอ
อืม
ดูเรื่องอะไรอยู่เสียงดังจังเลยฉันกำลังทำการบ้าน
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยหนุกดีนะ
เดี๋ยวนะช่องนี้คุ้นๆนะเนี่ยเหมือนเคยรู้จักเหมือนเคยดูอะ เดี๋ยวนึกก่อนนึกก่อน อ๋อนึกออกแล้ว ช่อง CKKID กับ V555 เหรอ
เออ
น่าสนุกดีนะเขากำลังทำอะไรกันอยู่อะปุ๊กปิ๊ก
ไม่รู้เห็นเดินเข้าไปในเมืองอะไรไม่รู้อ่ะ
อุ้ยเป็นตัวการ์ตูนน่ารักจังเลย เดี๋ยวฉันไปดูด้วยก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวชัตดาวน์เครื่องก่อนนะ
เอ้า
แป๊บนึงเอาล่ะเรียบร้อยแล้ว น่าสนุกดีนะปุ๊กปิ๊ก
อ่าใช่แล้ว
ว่าแต่ ทีวีบ้านเราเปิดได้แล้วเหรอ
เอามันก็เปิดได้ไม่เห็นมีใครมาเปิด
อ๋อดีจังเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าเรื่องนี้กำลังสนุกไปชวนพี่เอกกับโบ้มาดูด้วยดีกว่าไหม
เอาไปก็ไป
ปิดทีวีก่อนได้เปล่าอ่ะปุ๊กปิ๊ก
ฮะ
ปิดได้เปล่า
ปิดก็ปิด
นึกว่าจะโมโหปะเดี๋ยวเราไปชวนพี่เอกแล้วก็โบ้มาดูทีวีที่บ้านเรากันดีกว่าดูเหมือนว่าทีวีบ้านเราจะอัปเกรดใหม่ด้วยนะ
อือหือ
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวอุ้มไปอุ้มไปปะ พี่เอกเขาอยู่บ้านนะเปล่าอ่ะปุ๊กปิ๊ก
มีวันไหนไม่อยู่บ้างไง
เอ้าก็วันที่เขาไปเป็นตำรวจไง
โอ้ยก็มันผ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ผ่านไปแล้วเหรอ
เออ
เอ้าแล้วไม่เป็นแล้วเหรอตำรวจอ่ะ
ก็เป็นนั่นแหละวันนี้เขาไม่ได้อยู่
<laughs>
ที่สถานีตำรวจนี่นะ
เอาแล้วนี่ไงอยู่บ้านจริงๆด้วย พี่เอก
ว่าไง
อยู่บ้านใช่เปล่า
อยู่วันนี้พี่เอกไม่ได้เข้าเวร
ว่างใช่เปล่า
ก็ว่างอยู่นะ
ไปดูทีวีบ้านพี่ฝนกันเดี๋ยวพี่ฝนขอปรับให้พี่ฝนยิ้มก่อนนะ
ฮะ
<laughs>
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่วันนี้เป็น tutorial
โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวไปชวนโบ้ก่อนชวนโบ้โบ้อยู่ในบ้านนะเปล่าวะ
น่าจะอยู่นะอยู่ปกติแหละโบอ่ะ
มาเร็ว come with me come with me มาตามมาตามมาเดี๋ยวตามโบ้ไปดูทีวีที่บ้านอยากจะบอกว่าทีวีที่บ้านพี่ฝนนะอัปเกรดใหม่นะ
อ้าวเหรอ
อ้อเปิดได้ด้วย
อ้าวแล้วมันก็เปิดได้ทุกหลังไม่ใช่เหรอ
<laughs> มาแล้วโบ้ไปดูทีวีกัน
บู
มาเดี๋ยวชวนก่อนเอาปุ๊กปิ๊ก ลงไปทำไมอะ
เอาก็โยนเราลงทำไมอ่ะ
เราไม่ได้โยนสักหน่อยเรากำลังหาปุ่ม talk อะ talk
ทอกเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวคุยกับโบ้ก่อนโบ้ไปดูทีวีบ้านพี่ฝนกันดีกว่าปุ๊กปิ๊กนายลงไปอีกแล้วเหรอ
บู บู อืม
เดี๋ยวหาปุ่ม talk ก่อน talk เจอแล้วเจอแล้ว <laughs> Come with me come with me ตามมาตามมา
กำลังไปใจเย็นๆ
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวไปเปิดทีวีให้ดูจะบอกว่าที่เปิดค้างเอาไว้เมื่อกี้นะเป็นช่องพี่เอกกับช่องพี่ฝนด้วยแหละชื่อเหมือนเราเลยอะ
อืม
สรุปว่าสองคนนี้เขามีกันกี่ช่องเนี่ย
เอา
มาเร็วมาเร็ว
อ่ะแล้วไงต่อ
เดี๋ยวแป๊บนึงต้องหาเสื่อมาวางเอาไว้ก่อนนะปุ๊กปิ๊กนายลงก่อนก็แล้วกัน
เอานุชนี่
เดี๋ยววางปุ๊กปิ๊กก่อนวันนี้เป็น tutorial นะเป็นวิธีทำนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ วางตรงไหนได้ล่ะทีเนี้ย มันต้องเปิดอะไรก่อนนะพี่เอก
เปิดอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไง เปิดเมนูเปิดเมนู เปิดเมนูตรงเนี้ยแล้วก็ เอายังไงดีอะเอาเสื่อมาวางใช่หรือเปล่าปุ๊กปิ๊กนายอยู่นี่นะ
แล้วพี่ฝนเอาเสื่อมาวางทำไมอ่ะ
ก็จะได้นั่งไง
อ๋อต้องนั่งดูด้วยเหรอ
ต้องนั่งดูต้องนั่งดูเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้อ่ะอันนี้ใช่เสื่อเปล่า
ใช่
ไหนเอ่ยอันเนี้ยนะ
นี่ไง
อ่านว่าอะไรนะพี่เอก
ซาบูตอนปะ
ซาบูตอนเหรอ
<laughs> ไม่รู้
มันคืออะไรมันคือเสื่อ
หรือซาบาตอนไม่รู้
ซาบอททอนหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แบบว่าเอาอันเนี้ยมานั่งได้อะเราจะสามารถนั่งได้แบบหลายคนเลยอะพอใช้คำสั่ง action ใช่ไหม
อ่า
ไหนๆจะ sit down sit down ก่อนปุ๊กปิ๊กมานี่ come with me อ่ะพี่เอกปุ๊กปิ๊กตัวแข็งทื่อเลยอะ
ไม่รู้พี่ฝนโยนลงไปหลายรอบเกินเปล่า
งั้นเหรอสงสัยเราจะต้อง reset ปุ๊กปิ๊กก่อนแล้วเหรอมั้ง เรียบร้อย come with me ปุ๊กปิ๊กตามมา นี่มานั่งตรงนี้ นั่งแล้วนะชึบ
อ่า
นี่โอ้โห
นั่งเลย โอ้โหแล้วโบนั่งซะข้างหน้าเลย
<laughs> โบบังจอมิดเลยอะ
เอาสลับที่กันดี
สลับยังไงอะ ฮะ
<laughs> ทำไงอุ้มโบออกก่อนได้ไหม
สลับที่โบเหรองั้นเราจะต้องให้โบเขายืนขึ้นแล้วก็นี่เลยขยับโบออกไป
เอางั้นเลยเหรอ
อ๋ออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละโบขยับนิดนึงนะ
อือหือด
แลู้วก็เราจะต้องเปลี่ยนท่าให้กับโบหน่อยมองไม่ค่อยเห็นโบเลยอะที่มันแคบ
อืม
เห็นไหมเห็นโบไหมลางๆนิดนึง เดี๋ยวให้โบนี่เอาท่านี้
เดี๋ยว
นี่ เท่
ต้องนอนอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วแล้วก็ขยับโบออกไปนิดนึงนี่โบจะนอนลอยตัวไม่ได้ นี่แบบนี้วันนี้โบบ้าว่าง่ายจังเลยอ่ะ
อือหือ
ตายแล้ว เดี๋ยวพี่ฝนนั่งก่อนนะ
แล้วปุกปิก
<laughs> ปุ๊กปิ๊กจมเสื่อ
เออทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะไม่รู้ดิเอาเป็นว่าเดี๋ยวขยับจอกันขยับจอนี่ได้แล้วแล้วก็ มันน่าจะมองไม่เห็นนะพี่เอก
มองไม่เห็นอะไรอ่ะ
มองไม่เห็นจอดิ ทำไงดีอะทีเนี้ย
อืม เราต้องมองเห็นด้วยเหรอ
ต้องมองเห็นดิถ้ามองไม่เห็นมันก็ไม่ได้อะดิ
อ๋ออย่างนั้นนั่นเอง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวลองขยับดูก่อน ปุ๊กปิ๊กนายน่าจะต้องมานั่งอยู่ข้างหน้านะ
ให้ปุกปิกมานั่งข้างหน้าด้วยเหรอ
ใช่ใช่ต้องให้ปุ๊กปิ๊กมานั่งข้างหน้าไม่งั้นปุ๊กปิ๊กมองไม่เห็นนะเด
อืม
ปุ๊กปิ๊กขยับหน่อยได้เปล่าอะ
ก็ตอนแรกก็บอกแล้วว่าให้สลับกับโบก็จบแล้ว
พี่เอก ตัวพี่ฝนหายไปไหนอะ
ก็พี่ฝน
ตัว <laughs> ตัวหาย
ก็พี่ฝนเลื่อนมุมกล้องอ่ะเราก็ไปข้างหน้าดิ
เอาเหรอเออนี่ไงชนกำแพงจริงๆด้วยเดี๋ยวขยับใหม่ห้องมันแคบอ่ะห้องมันแคบ
อืม
เอาไงดีอ่ะเดี๋ยว เฮ้ยเอาคนไหนก่อนดีนี่ปุ๊กปิ๊กก่อนก็แล้วกันไว้ข้างหน้านี่ เชิญปุ๊กปิ๊กนายนั่งอยู่ตรงนี้นะ นี่นั่งดินั่งรอดินั่งรอต้องให้สั่งตลอดเลย พี่เอก
อ่ะ
เปลี่ยนท่าหน่อยเปลี่ยนท่าเดี๋ยวมองไม่เห็นจอ
อ้าว ยังไงอ่ะ
เอาเป็นท่านอนก็แล้วกันนะ
ให้นอนเลยเหรอ
ใช่นอนมันอันไหนอะ
สลีปนั่นซิด
อ๋อซิทเอาซิทแล้วกันเอาแบบท่าเดียวกับโบ้เลยนี่ได้แล้ว
เอาแล้ว
นี่ไงท่านี้ ได้ยัง
เอางี้เลยเหรอ
อย่างนี้แหละเดี๋ยวพี่ฝนจะนั่ง เสร็จแล้วเราก็จะซูมจอเข้าไปซูมซูมซูมเข้าไปนะแบบนี้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่ได้แล้วได้แล้ว
อ่าซูม อ่าซูมซูมเข้าไปแล้วไงต่อ
นี่เห็นไหมเห็นไหม มาแล้วมาแล้วเริ่มได้แล้วเดี๋ยวปรับก่อนโอ้ยมันปวดหัวจริงๆเลยปรับเยอะ ได้ยังอ่ะ
ก็น่าจะได้แล้วนะเห็นแต่ขา
ได้แล้วได้แล้วก็ให้เห็นอย่างนี้แหละดีแล้วอ่ะเดี๋ยวเตรียมพร้อมเปิดทีวีเดี๋ยวเอา UI ออกก่อนนี่มาแล้วทีวีเปิด
อ่า
สุดยอด
เออ
เห็นไหม
เห็นแล้ว
โอ้โหสนุกมากเลยสองช่องนี้สรุปว่าเขามีกันกี่ช่อง
<laughs>
แน่นอนว่าต้องมีคนละ2ช่องอย่าลืมไป Subscribe ด้วยนะ
เอางั้นเลยเหรอ
<laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าวันนี้บ๊ายบายขอดูทีวีก่อน
อืมบ๊ายบายจ้า